ครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนยางรองเบ้าโชคนะครับอันนี้ซื้อมาใหม่ตัวนี้นะครับ สังเกตนะครับ สังเกตว่าของใหม่นะระยะห่าง นะตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยต่างกันนะครับ อันนี้ของใหม่มันจะความห่างมันก็จะห่าง นะครับส่วนของเก่านี่มันจะยุบลงไปนะครับ มาใช้แล้วมันจะกดยุบลงไปเนี่ยฮะดูความห่าง ของเบ้ายางรองเบ้าโชคนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนของเก่านะครับเราถอดออกมาแล้ว ครับอันนี้ก็ซื้อมาราคาก็ไม่เท่าไหร่นะครับไม่ทราบว่าจะใช้ได้นานหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเราจะถอด ยางรองเบ้าโชคตัวนี้ออกนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องนั่นสปริงก่อนนะครับ ดันสปริงให้หดตัวก่อนโดยใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับสองด้าน ไขเพื่อ บีบสปริงนะครับ บีบสปริงเสร็จแล้วเราก็จะถอดยางตัวนี้ออกนะครับมันจะมีน็อตตัวนี้อยู่นะฮะเห็นไหมน็อต เนี่ยน็อต นะฮะน็อตตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถอด อ่ะทีนี้เราบีบสปริงก่อน ไขเข้านะฮะไขเข้าค่อยๆเขา ไขทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อ บีบ บีบสปริงนะครับ จนกว่าตรงนี้จะหลวมนะฮะ จริงถ้ามีบล็อกนะครับ เราก็สามารถใช้บล็อกได้ เราต้องหมุนทั้งสองฝั่งนะครับใช้ตัวบีบ บีบไปเรื่อยนะฮะ หมุนเข้าไปเรื่อยนะครับจนกว่าสปริงนี่จะ ดัน อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ต้องค่อยๆนั่นนะครับสปริงนี่เด้งใส่ตัวนี่อันตรายนะครับเพราะแข็งมาก ตรงนี้ก็ยัง ยังไม่โอเคนะครับ เราการบีบสปริงเราต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าตรงนี้หมุนได้คล่องก็โอเค นะครับ อ่าก็มาบีบด้านนี้บ้างฮะคนละด้าน หลวมนะฮะ ตรงนี้หลวมก็ใช้ได้นะฮะบีบตรงนี้นิดนึง เพื่อให้ balance กันนะครับ โอเคละ ตรงนี้หลวมแล้วก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไขน็อตตรงนี้ออกต่อไปเราก็จะไขน็อตกัน หัวโช้คนี้ออกนะครับ นี่ใช้เบอร์สิบเจ็ด แล้วก็ดันนี้ไว้นะครับใช้หกเหลี่ยม มันก็ออกแล้วนะฮะเพราะว่ามันหลวม พอใช้ใช้ไปแล้วเบ้ายางรองเบ้าโช้คนี่มันยุบตัวแล้วน็อตตัวนี้มันจะหลวม นะครับ นะก็จะเป็นลักษณะนี้ของเก่าดูความห่าง ครับเทียบเทียบความห่าง ตรงนี้กับตรงนี้นะครับเห็นไหมต่างกันเยอะเลย แสดงว่ายางรองเบ้าโช้คอันนี้ยุบตัวไปแล้วนะครับ ยุบตัวไปมันก็ไม่สามารถซับการสั่นสะเทือนของช่วงหน้าได้นะครับ ทีนี้มันก็จะมีตรงนี้นะฮะ ก็ จะสูญเสียยางไปนะครับ นี่ก็จะลื่นลื่นแล้วมันก็ไม่จับกับเบ้าโช้คนะจะทำให้ดังออดแอดออดแอด หรือว่าการเคลื่อนตัวในขณะที่เราเบรกนะครับ ก็เกิดเสียงดังช่วงหน้าได้นะครับ เราจะมาเปลี่ยนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ ลองถอดนี่ก่อนนะฮะ ลองลองถอดนี่ก่อนปุ๊บ อันนี้เป็นลูกปืนนะฮะเป็นลูกปืนแต่ว่าลูกปืนของ ตัวเนี้ยของ Vios ตัวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะใส่จาระบีเข้าไปได้นะฮะ มันไม่มีอะไรฮะเพราะว่าเป็นยางพลาสติกธรรมดาแค่กดไว้ ให้มันหมุนแค่นี้เองนะครับ ไม่เคลื่อนตัวนั่นตรงนี้เราสามารถใส่จาระบีได้นะ เดี๋ยวจะให้ดู เราสามารถอัดจาระบีเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ มันคล้ายๆกับลูกปืนในสมัยก่อนนะเมื่อก่อนก็ใช้ลูกปืนใช่ไหมแต่นี่มันไม่มีลูกปืนแล้วนะฮะมันเป็นจาระบี เราก็อัดเข้าไปให้มันตรง นะอย่างเงี้ย นะมันจะมีหมุนได้นะฮะการเคลื่อนตัวแล้วก็ใส่ไปแบบนี้ แค่แค่นี้เองนะครับ เราใส่ให้เหมือนเดิมมันให้เหมือนจุดเดิมนะครับ นี้ออกกันก็ได้ ใส่เฉพาะ นี่ก่อน ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ เช็ดหน่อยตรงนี้ ใส่ตัวนี้เข้าไป อันนี้คือยอยางรองเบ้าโชคนะครับ กบไปให้แน่นเลยนะ เสร็จแล้วเราก็ใช้น็อต ตัวเมื่อสักครู่นะ ตัวนี้นะครับไม่มีแหวนนะอันนี้ ไม่มีแหวนรองเราก็ใส่เข้าไปก่อน เบอร์สิบเจ็ดไขไปก่อนครับเดี๋ยวเราจะ หมุนตรงนี้ให้เข้าล็อกนะครับ หมุนที่เป็นเบ้าเหล็กนะครับให้เข้าล็อกกับโชค สปริงนะให้เข้าล็อกกับสปริงตอนนี้เราหมุนเข้าไปก่อน พอสมควรนะฮะ เราก็เรามาดู ตัวนี้ก็โอเคนะฮะมันจะอยู่ตรงนี้ปลายสปริงนะฮะจะอยู่ฝังอยู่ตรงนี้ฮะไม่สามารถดิ้นไปได้ สังเกตเห็นว่า ตรงนี้จะไม่มีตัวรองนะครับจะไม่มี ยางรอง ระหว่างสปริงกับตัวรองของเหล็กตัวนี้นะครับ ของ Vios ตัวนี้ ด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับ อ่าก็จะไม่มีการรองทีนี้เราก็ตรงนี้ยังจะไม่เข้านะฮะแล้วก็ให้มันเข้าที่เข้าทาง นะครับ ดูก่อน แล้วก็หมุนนี่ ที่เราทำเครื่องหมาย mark ไว้นะครับเป็นสีใช่ไหมจะอยู่ตรงนี้ ให้เข้าให้เหมือนเดิมนะฮะสีที่ผม mark ไว้นะครับ ต่อไปเราก็จะหมุนละ นะครับ หมุน ไขน็อตให้แน่นเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ แล้วก็ หมุนนะฮะ ผม ใช้แรงหน่อยครับ นี่ก็ติดแล้วนะฮะหมุนแน่นแล้ว นะครับโอเคแล้ว เราก็ค่อยปล่อยสปริง ออกนะครับ ปล่อยสปริง ปล่อยนี่ออกนะครับโดยการหมุนออกง่ายๆเลยนะครับ หมุนตัวบีบ สปริงออกเลย ค่อยๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ตรงที่ mark ไว้นะ โอเค ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เราต้องให้ขึ้นข้างบนนะครับอัดขึ้นไปให้ เนี่ย ดู ตรงนี้นะครับเราต้องใส่เข้าไปนะครับ เนี่ย ที่กันฝุ่นนะฮะเราต้องอัดเข้าไปตรงนี้นะครับ กดเข้าไปวิธีการกดก็ใช้สกรูไรกดก็ได้ครับ กดเข้าไป อย่าให้ถูกตรงนี้นะ กดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ค่อยๆกดเข้าไป นะ นะฮะ อุ๊บ กดเข้าไป มันเข้าไปแล้วนะฮะ นะกึกแล้ว แน่นแล้ว อันนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับตอนที่เราก็เช็ดเช็ดนิดนึง นะครับก็จะได้เบ้าโชค ตัวใหม่มานะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนี่ของเก่า ของเก่ามันก็เก่าจริงๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของติดมากับรถตัวนี้ อันนี้เขาบอกว่า เป็นของแท้นะครับ ก็ดูแท้หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ก็ใส่ ไปก่อนนะครับจะใช้ได้ กี่เดือนกี่ปีไม่ทราบนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปใส่ตามปกตินะครับ ใส่ไม่ยากนะครับ นี่คือการ เปลี่ยนยางรองเบ้าโช๊คของ Vios นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง เจเจมาแล้วด้วยนะครับ สวัสดีครับ